สวัสดีครับผม Suwan Tasmakorn นะครับมาดูรายการต่อไปครับนี่ครับกำไรทองเหลืองนะครับ ต้องการขายนะครับราคาอยู่ที่30 บาทนะครับ นะรุ่นมังกรพญานาคมีเกลียวด้วยนะครับนี่ครับนะมังกรมี ทั้งสองหัวเลยนะครับ หันเข้าหากันเรามาดูครับสินค้าชิ้นนี้ใน eBay ขายอยู่เท่าไหร่ครับ นี่ครับมาแล้วนะครับนะถ่ายรูปชัดเจนดีมากครับครับ ขายอยู่ที่ ซื้อมา30ขายอยู่ที่385 บาทครับมีค่าขนส่งอีก313 บาทนะครับขายได้แล้วด้วยนะครับครับนี่ครับคุณเองก็ทำได้ครับผมเห็นที่สำเพ็งเยอะเลยนะครับสินค้ารายนี้นะครับ ถ้าใครต้องการไปสำเพ็งเดี๋ยวช่วงต่อไปผมจะพาไปสำเพ็งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ